กราบสวัสดีครับทุกคน ผมรู้นะครับว่าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปเกมเกี่ยวกับขี้ไปประมาณ 2-3 คลิปแล้ว ทุกคนแบบติดตามมากผมก็เลยสรรหาเกมหนึ่งที่เกี่ยวกับขี้มาเล่นให้ดูอีกนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า They Come at Poop Time มันจะมาหาคุณเวลาคุณขี้เขมวตูดให้ดีนะครับ เพราะถ้าคุณเผลอปล่อยออกมาแล้วก็วันนี้มีเรื่องแน่ นี่เกมสยองขวัญนะทำเป็นเล่นไปนะ เห็นภาพอย่างนี้ก็เถอะ มา Level Home Public Forest Prison Alley อ่ะโอ้โห มีหลายด่านด้วย เล่นในบ้านก่อน วิธีการเล่นศัตรูมีทั้งหมด 4 ตัว ตัวหนึ่งอยู่ในซิงค์น้ำตัวหนึ่งอยู่ในหน้าต่าง ตัวหนึ่งอยู่ในประตูศัตรูที่อยู่ในซิงค์เอ้ยซิงค์คืออ่างล้างหน้า มันจะโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเสียง พอเขาโผล่ขึ้นมาให้กด E ตอนที่ชี้ไปทางเขา แล้วต้องเปิดไฟด้วยศัตรูที่หน้าต่าง พอเขา อยู่ในห้องเขาจะมองลงมาที่เรา เราต้องปิดไฟก่อนที่เขาจะมาถึงตัวเราทำไมมันฟังดูน่ากลัวจังวะศัตรูที่หน้าต่างคือต้องปิดไฟนะครับ แล้ว ก็พยายามหลบ ส่วนศัตรูที่ประตูด้านซ้ายเขาจะมาเคาะประตู เราต้องรีบไปตอบเขาด้วยการกด E ที่ประตู แล้วก็ต้องเปิดไฟด้วยศัตรูที่ประตูขวา เขาจะโผล่มาที่กระจก พอเขามาที่กระจก เราต้องมองเขาให้เขาช้าลง สักพักหนึ่งเขาจะเข้ามาในห้อง ให้ปิดไฟ 5 วิ อะไรวะเนี่ย ซับซ้อนโคตร กูไม่รู้ละขอดูหน่อยกำลังจะขี้ในอีก 295 วินาที อ๋อ นี่เราขี้อยู่นะกำลังเบ่งขี้นะมันขี้ไม่ออกนะ อ๋อมีปิดไฟเปิดไฟอ๋อมีนี่มีซิงค์ใช่ไหมศัตรูมี4ตัวซิงค์กระจก ประตูซ้ายประตูขวา โอเค ยังฮะยังไงนะเฮีย เราต้องกด E ตรงซิงค์ให้ทัน ตัวอะไรโผล่มาไม่รู้ครับ ฮะ เฮียเฮีย ต้องปิดไฟดิ ต้องเปิดไฟดิ
Occupied.
ห้องน้ำไม่ว่าง โอ้มันมีหลายตัวมากเลยครับ คือถ้าหน้าต่างซ้ายบนมาเนี่ยเราต้องปิดไฟ แต่ถ้าตัวนี้มาต้องรีบไปกด E ถ้าใครมาเคาะประตูต้องรีบกดต่อประตูมัน ตายห่าแล้วกู ขี้ให้ไวหน่อยเบง นั่นคือ เราต้องหลบในความมืด ไอตัวนี้ทำไงนะ ฮะ
Occupied.
ไม่ว่างเว้ย ไอตัวนี้ทำไงวะ ไอ้เหี้ยลืมแล้วว่ามันคือประตูบานขวาถูกป่ะ ไปแล้ว Holy shit เกิดอะไรขึ้น กูยังอยู่ดีไหมเนี่ยไอตัวนี้ง่ายสุดแล้ว ถ้าเสียงเคาะ
I'm trying to shit in here.
กูพยายามขี้อยู่อย่าเพิ่งเคาะ ไอตัวนี้ทำไงไม่รู้อะดิ ต้องมองมันใช่ไหม ฮะปิดไฟเหอะ ถ้ามีเสียงแปลกๆคือตัวซ้ายมาครับ
Occupied.
โอ้ยวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย ไอตัวนี้ก็ไม่ไปสักทีเฮีย ตัวนี้ต้องทำยังไงกับมันวะเนี่ย รู้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาครับต้องพยายามมองมันไว้ก่อน
Occupied.
กูขี้อยู่ อีก120มันเข้ามาดับไฟเรา อย่าเข้ามานะเว้ยอีก117วิ อด ฮะ ปิดไฟครับซ่อนซ่อน โอ้
Occupied.
กูจะโดนไอ้เหี้ยนี่แดกวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโอ้ไปสักทีเถอะไป90วิ ตัวนี้มาอีกแล้วอ่ะ อีตัวเนี้ยมันคอยมาปวดเราอ่ะ80วิ อันขี้ไว้ ทำไมเราเบ่งเข้า มันมาตอนขี้
I'm trying to shit in here.
กูพยายามจะขี้อยู่นะเว้ย ไปซะมึงอ่ะ ตัวนี้แม่งไม่ยอมไปเลยดูมัน เกรียนมันยึด มาแล้วไอ้เหี้ยทางซ้ายใกล้มาแล้ว ต้องมองมันปะ โอ้ย ตายตายตายกูตาย38วิเร็ว โอ้ยดับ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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย กลับไปที่หน้าเมนูดิมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ยเอาใหม่ดิประตูขวาเขาจะโผล่ที่กระจกพอเขามาที่กระจกให้มองหน้าเขาเพื่อทำให้เขาช้าลงสักพักหนึ่งเขาจะเข้ามาในห้องไฟจะดับไป5วิประตูซ้ายแค่มาเคาะแค่ตอบเท่านั้นอีที่หน้าต่างเราต้องปิดไฟก่อนที่มันจะมาถึงตัวเราอ๋อโอเคเข้าใจละคือมันจะมี2จังหวะเว้ยตัวหน้าต่างอะจังหวะแรกมันจะยังไม่เข้ามาเรามองมันไว้อะมันจะเข้ามาช้าลงส่วนไอตัวที่กระจกก็เหมือนกันต้องมองมันไว้มันจะช้าลงแต่ถ้ามันเข้ามาไฟจะดับ5วิเฮ้ยเอาใหม่ดิอดทนโอ้โห5นาที300วิ5นาที อดทนเข้มแข็งอดทนอันขี้แค่นั่งในส้วมก็หลอนได้ เงียบจังอะ เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย ถ้าบั๊กก็บั๊ก มันไม่บั๊ก แปลว่าที่ผมตายอ่ะคือตายจากตัวนี้นะครับอีลูกตาเนี่ย ตัวที่ดู
Occupied.
เนี่ยมันอยู่ข้างนอกถ้าเรามองมันไว้มันจะเข้ามาช้าลง มองมันไว้ แต่เดี๋ยวสักพักมันจะเข้ามานะตัวเนี้ย เราแค่มองมันให้มันช้าลง เดี๋ยวมันจะเข้ามันเข้ามาแน่ แต่คือตัวเนี้ยเราต้อง เชียแม่งมาพร้อมกันเลยเยดโด เข้ามามึงปล่อยตัวซ้ายเข้ามา
Occupied.
ปล่อยตัวซ้ายเข้ามาครับเพราะว่าเราต้องปิดไฟอยู่แล้วครับ ไปได้แล้วมั้ง โอเค ตัวนี้ก็ต้องจ้อง มันไว้ครับมันถึงจะเข้ามาช้าลง แต่ถ้าไม่จ้องมันก็จะเข้ามา
I'm trying to shit in here.
ฮะ เสียงเหี้ยอะไรวะ ปิดไฟ5วิ ตัวนี้มาอีกแล้วเนี่ย เหี้ยลูกตาลูกตานี่มึงอย่าวะ อย่าทำกูอะตัวนี้ต้องจ้องไว้ครับ จ้องที่หน้าต่างไว้ก่อน มาแล้ว
I'm trying to shit in here.
ดับไฟไว้ให้มันไป อย่าให้มันตัวที่สำคัญคือตัวที่กระจกกับตัวที่หน้าต่างถ้ามันโอเวอร์แลปกันนะเราจะแพ้ครับ คือต้องพยายามอย่าให้มันแบบเข้ามาพร้อมกันเพราะตัวหนึ่งมันต้อง ไอ้เหี้ยมาแล้ว แล้วก็ไอ้ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ถ้ามาพร้อมกับตัวนี้เข้ามานะ ไอ้นี่เข้ามาโดนมาครับปิดไฟไอ้นี่ออกมาจากอ่างกูตาย ต้องพยายามจ้องมันไว้ อันนี้ปล่อยเข้าพร้อมกันได้เลย มึงเข้ามาพร้อมกันเลย มาแล้ว รีบไปซะมึงอะ เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ย รู้งี้เปิดไฟแล้วกดต่อประตูก่อนประตูมาเร็วมากเลยครับประตูนี่คือถ้าไม่ได้รีบบอกมันว่าห้องน้ำมีคนอยู่เนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยโอ้ยากอะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนึกว่าจะหมูตู้เกมนี้5 นาทีของกู300 วิรอบ3รอบนี้นะครับเราชำนาญแล้ว เราต้องอยู่ให้ได้อะเราต้องขี้ให้ออกอะ กูมีเวลาแค่5 นาทีในการขี้มึงก็ไม่ปล่อยให้กูอยู่สงบสุขเลย มึงจะมาทำไมกันเยอะแยะวะเนี่ย แล้วแม่งมี6ด่านเลยนะบอกไว้ก่อน6ด่าน นี่กูอยู่แค่ในบ้านกูยังทรมานขนาดนี้ เกิดกูไปขี้ในป่าแล้วก็มึงไม่มืดตายห่าเลยมึงจะเข้ามึงรีบเข้ามาเร็ว ดับไฟครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 วิเลยเหรอ กว่าไอตัวนี้จะไปอ่ะ ตายกูตาย10 วิกระจกซ้ายนี่ใช้เวลา10 วิในการไล่ครับต้องดับไฟ10 วิ กูตายไล่เฮี้ยนี่อีก เคาะประตูเร็ว
Occupied.
ไม่ว่างเว้ย210 วิ อีกนิดเดียวนัด บังคับปิดไฟแล้วครับ5 วิไหวอยู่ โอเค ไอ้เฮียนี่มาแล้ว ไอ้ตัวอันตราย ไอ้ตัวนี้คือตัวอันตราย เพราะมันบังคับให้เราปิดไฟ10 วิ
Occupied.
มันเข้ามาแล้วครับดับเลย10 วิ10 วินัด4 5 6 7 8 9ไปแล้วครับ เอาเว้ย เอาเว้ยครึ่งทางแล้วเว้ยเอาเว้ยนัดอดทน แม่งมาอีกแล้ว เฮียนี่มาอีกแล้ว ไอ้เกรียนตัวนี้ตัวเกรียน มองมันไว้ก่อนครับ ต้องให้กระจกซ้ายมาก่อนเราถึงจะปล่อยมันเข้ามาได้ ถ้า
Occupied.
ไม่ว่างเว้ย ไอตัวซ้ายมาแน่ ตัวนี้10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
Occupied.
โอเคมึงจะเข้ามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยเร็วไอตัวดับไฟอะเข้ามาเลย ไม่มองครับไม่มองมันจะเข้ามาถ้าเรามองมันจะไม่เข้ามา ดับ5 วิ 2 3 4 5โอเค ไอ้เหี้ย100 วิสุดท้ายเข้มแข็ง ฮะเสียงอะไรวะ ตัวซ้ายมาแล้ว ต้องมองไว้ก่อนครับมองไว้ก่อน จ้องมันไว้ก่อน กะเวลาดีๆ
I'm trying to shit in here.
มาแน่เฮีย โอเคอยากเข้าเข้ามาอยากเข้าเข้ามาเร็ว10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8เฮียได้มาแล้ว9 10
Occupied.
รีบตอบครับพอดีเลยครับโอ้ยนิดเดียว นิดเดียวเกือบไม่ทันไอตัวประตูนี่อันตรายมากนะถ้ามันเล่นนะ ตัวประตูปล่อยไม่ได้นะครับ ถึงตายเลยครับ45 วิแล้วเร็ว ไม่ถึงนาทีแล้วอดทนไว้นัด จ้องมันไว้ก่อน
I'm trying to shit in here.
เฮียแม่งมากันใหญ่เลยเฮีย จ้องมันไว้30 วิ ไอตัวซ้ายยังไม่มา ไอตัวกระจกยังไม่มามาแล้ว ไม่ดีไม่ดีไม่ดี สลับมองสลับมอง สลับมอง ชิบหายแล้ว โอ้ย5 วิตายกูตายอีกแล้ว
Occupied.
โอ้ยเฮียได้อยู่ได้อยู่ไอ้เฮียนี่ยังอยู่ดับไฟนัด1หมดเวลา กูขี้ได้แล้ว ว้ายตายแล้ว ไม่เคยคิดว่าเกมแค่นี้จะทำให้กูลุ้นได้ขนาดนี้โอ้ยนิดเดียวครับผมนึกว่าผมจะโดนในตัวประตูเข้ามาแล้วแปลว่าตัวประตูประมาณ 5-6 วิมันถึงจะเข้ามาซึ่ง เวลามันคู่ขนานกันมากับไอตัวซ้ายมือเมื่อกี้แค่วินาทีเดียวเกือบแล้วผ่านได้ครับสำหรับด่านแรกกับเกมที่ภาพแบบนี้ใครจะคิดอะว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้แต่อย่างที่บอกไว้นะครับเกมนี้มีหลายด่านมากครับเมื่อกี้เราเล่นด่านโฮมไปใช่ป่ะนี่มีสาธารณะด้วยห้องน้ำสาธารณะห้องน้ำในป่าขี้นอกบ้านขี้ในซอยมึงไปขี้ในซอยด้วยเหรอขี้ในคุกศัตรูมี4ตัวอีกแล้วตัวหนึ่งที่ประตูตัวหนึ่งอยู่ข้างบนประตูอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านข้างๆห้องน้ำ2ตัวโอ้มันมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะแต่ละด่านคือบอกได้เลยว่าเล่นยากแน่ๆแต่ผมต้องถามคนดูก่อนแหละครับว่าคุณอยากจะดูต่อหรือเปล่านะบางทีอาจจะเบื่อเกมส้วมๆขี้ๆแล้วแต่เกมนี้ไม่ได้เห็นก้อนขี้อะไรมันเป็นเกมแบบว่าป้องกันห้องน้ำตัวเองไม่ให้ใครเข้ามาก่อกวนตอนเราขี้ต่างหากและน่ากลัวด้วยถ้าอยากดูต่อกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยถ้าถึงสัก1,000 ไลค์เดี๋ยวเล่นต่อแล้วกันโอเคป่ะโหพี่นัทขอไม่เยอะเลยคนดูดูเป็นหมื่นขอแค่1,000 ไลค์อ่ะแหมแบ่งเวลาเลื่อนนิ้วมาสะกิดให้สักนิดนึงได้ไหมล่ะทีเดียวพอนะไม่ต้อง2ที2ทีเป็น dislike นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตสวัสดีครับ